สบายดี มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวบิ๊กซีสายไหม ซื้อของกลับบ้านเด้อพี่น้อง ซื้อของกลับบ้าน แว่นเข้าบิ๊กซีก็ให้ถ่ายอยู่
บ่เป็นหยังดอก
ถ่ายได้บ่
หรือว่าแนวใดข้อยบ่จักม่วนบ่เป็นหยังดอกเขาถ่ายรูปเราบ่ได้ถ่ายรูปเขา
อ๋อ ไปเข้าไปบิ๊กซีกันเลยพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตถือกล้อง ถือกล้องถ่ายออกข้างนอก เคยถ่ายแต่อยู่ในห้อง <laughs> มันก็สิอายๆแหน่ มีแต่ตะกร้า
นั่นแหละก็มาขอถือให้ก็ได้
แว่นเข้ากล้องดูแว่น น้องสาว น้องสาว น้องสาวแต่ว่า อ่า ลูกสาวน้าที่ อ่า พาลัดมาเฮ็ดงาน เพิ่นก็สิอายๆกล้องแหน่ <laughs> ลัดเองก็ยังอายกล้องแล้วพี่น้องเอ้ย มันถ่ายข้างนอกกับข้างในบ่คือกัน ถ่ายในห้องก็บ่อายปานใด ถ่าย
เครื่องปั่น
ฮะ
เห็นป้าแอนเราอยากได้เครื่องปั่นผลไม้วะ
ก็ไปซื้ออันนั้นก่อน ไปไปซื้ออันของใช้ก่อน พรีเซนเตอร์ <laughs> แหวนหันหน้ามาดู <laughs> น้องสาวเพิ่นอายกล้อง เพราะว่า อ่า คนลาวส่วนมากเวลาเขาเจ้ากลับบ้าน เขาเจ้าสิมาซื้อของเด้อพี่น้อง ซื้อของกลับบ้าน อ่า สิเป็นขนอกขนม <laughs> เครื่องใช้อิหยังต่างต่าง ซื้อกลับบ้าน เอามาซื้อ มื้อนี้พาน้องสาวมาเที่ยวบิ๊กซี มาซื้อของกลับบ้าน เสียงสิดังแหน่เด้อพี่น้อง มีอัน <laughs> วิทยุหรืออิหยังเขาเจ้าเปิด ป๊าด รองเท้าเต็มตะกร้าเลย คนหลายเดะยามมื้อแลง ได้แล้ว ตัวนี้แหละมันหอม เออ ตัวนั้นเอาเบิดสองหั้นแหละ
ก็บ่ได้กิน
<laughs> มื้อนี้พี่น้องบ่ได้เห็นหน้าสาวลาวเด้อพี่น้อง หน้าสดมันสิบ่คือหน้าอันนั่งอันเว้าอยู่ในห้องเด้อ มันสิแบบ <laughs> ได้แล้ว เอาบ่ตัวนี้ ตัวนี้แหละเนาะ
อือตัวนี้
ไป ไปทางใด ย่าง
มาขอซื้อให้บ่
บ่ต้องถือก็อย่า ซื้อของมาฝากคนทางบ้านพี่น้อง เพราะว่าเรากลับบ้านซื้อของกลับมาฝากเวลาเขาเจ้ามารับ สิได้ขนมมาฝาก ขะม้า มาม่า ขนม หรือว่าสิเป็นของใช้ อันนี้ก็น้ำยาปรับผ้านุ่มอีกบ่ พอแล้วมั้ง เออ กูนะ เอ้า <laughs> ยังอยากได้อยู่บ่ เอาอยู่บ่ อันนี้เอาอยู่บ่
อื้อเอานำกัน
ไป ไปเอาขนม ไปเอามาม่า คนก็สิหลายแหน่จักหน่อย สไลด์ สุดสไลด์ เอ้า ไปทางไหนแหละ ไปทางไหนบ่ ไป มาพี่
มึงดูก่อน เสื้อในเด้
เออ เสือใน <laughs>
มีหลายเรื่องหลายสาระมาเบิ่งนมกระป๋อง
บ่ นมน่ะบ่ต้องเอาดอกมันหนัก เอาแต่นม เอาแต่ไอ้พวกโอวัลติน ไปไปเบิ่งเครื่องสำอางปะ ยาสีฟัน ยาสีฟันมีทุกอย่างเลย